คนในสหรัฐอเมริกากินพิซซ่าประมาณ หนึ่งร้อย เอเคอร์ต่อวัน ซึ่งเกือบเท่ากับขนาดของวาติกัน นอกจากนี้พวกเขาดื่มกาแฟ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน ล้านถ้วยต่อปี ด้วยปริมาณกาแฟขนาดนั้น คุณเติมทะเลสาบขนาดปกติได้ประมาณ สิบ ปี แต่คุณเติมทะเลสาบซูพีเรียไม่ได้ เพราะมันมีน้ำเพียงพอที่จะครอบคลุมทั่วทั้งสหรัฐอเมริกา ด้วยน้ำที่สูง หนึ่ง ฟุต โดยทั่วไปแล้ว คนในสหรัฐไม่ต้องการอาศัยอยู่ในรัฐในชนบท เช่นไวโอมิง ด้วยเหตุนี้ผู้คนจึงอยู่ในนิวยอร์กมากกว่าใน สามสิบเก้า รัฐ จาก ห้าสิบ รัฐของอเมริกา ในเวลาเดียวกัน ไวโอมิงเป็นรัฐที่ใหญ่เป็นลำดับ สิบ ของอเมริกา ใหญ่กว่าสหราชอาณาจักร แต่เป็นรัฐที่มีประชากรน้อยที่สุด คุณสามารถขับรถผ่านที่นั่นหลายชั่วโมงโดยไม่เห็นใคร และเนื่องจากไม่มีคนแปลกหน้า คนในพื้นที่จึงไม่ล็อกประตูบ้านด้วยซ้ำ นอกจากนี้ทั้งรัฐยังมีบันไดเลื่อนเพียงสองตัวเท่านั้น อุทยานแห่งชาติเยลโลสโตนที่โด่งดัง ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกก็ตั้งอยู่ในไวโอมิง การใช้ชีวิตในไวโอมิงเปรียบเสมือนการเล่นเกมใน hard mode เป็นรัฐที่มีลมแรงและหนาวที่สุดรัฐหนึ่ง สภาพอากาศแปรปรวนอย่างแท้จริง และไม่ใช่ที่สำหรับทุกคน นอกจากนี้ยังมีสิ่งดีๆเกี่ยวกับไวโอมิง เช่นที่พักราคาประหยัดและกิจกรรมกลางแจ้งมากมาย มีประชากร ห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน คน เป็นจำนวนประชากรที่อาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆได้ แต่ทุกสิ่งที่คุณชอบเกี่ยวกับกิจกรรมกลางแจ้งสามารถพบได้ที่นี่ และนั่นคือสาเหตุที่ผู้คนเลือกรัฐนี้ เวอร์มอนต์คือรัฐที่มีโคลนมากที่สุดในสหรัฐ มันยังมีสัตว์ประหลาดล็อกเนสด้วย ในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ซามูเอล เดอแชมเพลน นักทำแผนที่ชาวยุโรป รายงานว่าเห็นสัตว์ประหลาดขนาด ยี่สิบ ฟุตในทะเลสาบแชมเพลน มันตัวหนาเท่าถังและมีหัวเหมือนม้า และตั้งแต่นั้นมามีคนอ้างว่าเห็นสิ่งมีชีวิตชนิดอีกหลายคน เวอร์มอนต์เป็นรัฐที่ยอดเยี่ยมด้วยความงามตามธรรมชาติมากมาย เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการทำฟาร์ม มีประชากรมากกว่าครึ่งล้านเล็กน้อย จำนวนคนแค่ไม่กี่ช่วงตึกในนิวยอร์กอาจจะมากกว่าคนในเวอร์มอนต์ทั้งรัฐ มันเป็นรัฐในชนบท ไม่เหมาะสำหรับการสร้างเมืองใหญ่ แต่ถ้าคุณรักฟาร์มและน้ำเชื่อมเมเปิล เวอร์มอนต์คือสวรรค์สำหรับคุณ มีการผลิตน้ำเชื่อมเมเปิลมากกว่า สอง ล้านแกลลอนในปี สองพันสาม เวอร์มอนต์มีอากาศหนาวมาก พวกเขาจึงคิดค้นกอล์ฟหิมะขึ้นมา พวกเขาจะทาลูกกอล์ฟเป็นสีแดงและเล่นในฤดูหนาว บนหิมะที่แข็งเป็นน้ำแข็ง มาพูดถึงรัฐที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกากันดีกว่า รัฐ阿拉สกา พรมแดนสุดท้าย รัฐนี้ใหญ่มากจนสามารถใส่รัฐอื่นๆได้ สิบเก้า รัฐ แต่เมื่อพูดถึงเรื่องประชากร 阿拉สกาอาจจะดีกว่าอีกเล็กน้อย มันมีความงดงามธรรมชาติที่น่าทึ่ง เช่นป่าไม้และทะเลสาบขนาดใหญ่ และก็มีสัตว์ป่าอยู่จำนวนมาก ซึ่งบางครั้งอาจทำให้คุณต้องระวัง ลองนึกภาพการนั่งอยู่ในสวนของคุณ และมีหมีกริซลี่หรือหมาป่ามาเยี่ยม ส่วนหนึ่งของปัญหาคือเมืองต่างๆอยู่ห่างกันมากเกินไป ใช้เวลาขับรถอย่างน้อย หก ชั่วโมงระหว่างเมืองต่างๆ อย่างไรก็ตาม หากคุณรักกิจกรรมกลางแจ้ง 阿拉สกาก็เป็นสถานที่สำหรับคุณ และคุณจะได้รับเงินในการไปอยู่ที่นั่น แต่มีปัญหาอยู่ อย่างที่เรารู้กันว่า阿拉สกาไม่ได้เชื่อมต่อกับส่วนอื่นๆของสหรัฐ สินค้าส่วนใหญ่จึงต้องเดินทางไกล หมายความว่าทุกอย่างที่นั่นค่อนข้างแพง และสาเหตุสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งที่คนไม่ชอบอาศัยอยู่ที่นั่น ก็คืออากาศที่หนาวจัด คุณต้องตักหิมะจำนวนมากเพื่อออกไปข้างนอกและทำงานง่ายๆ คนประมาณ เจ็ดแสน คนอาศัยอยู่ใน阿拉สกาตลอดทั้งปี พวกเขาอาจจะบอกคุณว่าชอบที่นี่เพราะไม่ค่อยมีคนมากนัก เมื่อคุณนึกถึงเซาท์ดาโคตา สิ่งแรกที่นึกถึงคือเมาท์รัชมอร์ และเหมือนจะมีอยู่แค่นั้น รัฐนี้มีประชากรน้อยกว่า หนึ่งล้านคนเล็กน้อย และเป็นพื้นที่ว่างเปล่าจริงๆ มีสภาพอากาศเลวร้าย และค่อนข้างห่างไกลจากทุกสิ่ง แต่คนในเซาท์ดาโคตาก็มีความเป็นมิตรอย่างมาก ถ้าคุณไปที่นั่นคุณจะรู้สึกเป็นที่ต้อนรับ เช่นเดียวกับรัฐอื่นๆ ความงามของธรรมชาติอาจทำให้คุณประหลาดใจ นอร์ทดาโคตามีความคล้ายคลึงกับเซาท์ดาโคตา แต่โชคร้ายกว่าเซาท์ดาโคตาเล็กน้อย รัฐนี้มีฤดูหนาวที่ยากลำบาก มีฤดูร้อนที่ร้อนขึ้น และเหมือนแค่นี้ยังไม่แย่พอ น้ำท่วมก็เยอะเช่นกัน เมื่อผู้คนได้ยินเรื่องนี้ พวกเขามักจะอยู่ห่างๆ แม้ว่าดาโคตาจะอยู่ในสภาพที่สวยงามก็ตาม รัฐนี้มีประชากร เจ็ดแสนแปดหมื่น คน เป็นรัฐที่มีประชากรน้อยที่สุดเป็นอันดับสี่ในสหรัฐ เมื่อผู้ตั้งถิ่นฐานย้ายไปอยู่ที่นั่น ท้ายที่สุดก็มีคนจำนวนไม่มากที่ยังคงอยู่ หลายคนย้ายไปแคนาดา ซึ่งมีพื้นที่เพาะปลูกดีกว่า เนื่องจากสภาพอากาศดีกว่า และดินอุดมสมบูรณ์มากกว่า นอร์ทดาโคตามีข้อได้เปรียบบางอย่าง เช่นค่าครองชีพและอัตราว่างงานที่ต่ำ และหากคุณเป็นคนรักธรรมชาติ คุณจะไม่ผิดหวัง มีอุทยานแห่งรัฐประมาณ สิบสาม แห่ง และอุทยานแห่งชาติ สาม แห่ง ซึ่งทั้งหมดมีทิวทัศน์ที่สวยงามมาก เดลาแวร์เป็นรัฐขนาดเล็กที่มีประชากรน้อยลงไปอีก เมืองที่ใหญ่ที่สุดในเดลาแวร์คือวิลมิงตัน ซึ่งมีประชากรแค่ เจ็ดหมื่นห้าร้อย คน สำหรับทั้งรัฐมีประชากรประมาณ หนึ่งล้านสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ คน นอกจากนี้ยังมีบริษัท สอง ล้านแห่ง แต่ไม่มีเมืองใหญ่ คุณอาจอยากรู้สาเหตุ พวกเขาไม่ได้จ่ายภาษีเงินได้ที่นั่น และบริษัทเหล่านั้นไม่ได้ตั้งอยู่ในเดลาแวร์ ซึ่งหมายความว่าผู้คนที่นั่นไม่ได้รับประโยชน์จากบริษัทเหล่านี้จริงๆ รัฐนี้มีแนวโน้มที่จะเกิดพายุ ฟิลาเดลเฟีย ซึ่งอยู่ใกล้กับเดลาแวร์มีพายุน้อยกว่า และอยู่ใกล้กับเมืองใหญ่ๆ บริษัทต่างๆจึงย้ายไปที่นั่น คนส่วนใหญ่ที่อยู่ในเดลาแวร์เกษียณอายุแล้ว พวกเขาไม่ต้องการทำงาน แต่ชอบชายหาดที่สวยงามของรัฐนี้ สวัสดีคาวบอย เรากำลังขี่ม้าไปยังรัฐที่สวยงามที่สุด และมีสัตว์ป่ามากมาย ซึ่งเป็นที่ตั้งของอุทยานแห่งชาติที่ดีที่สุด กลาเซีย แน่นอน ผมกำลังพูดถึงรัฐมอนทานา รัฐนี้มีประชากรมากกว่า หนึ่งล้านคนเล็กน้อย และมีพื้นที่ใหญ่กว่าญี่ปุ่น แต่ญี่ปุ่นมีประชากรมากกว่ามอนทานาประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เท่า ทำไมล่ะ คนส่วนใหญ่ไม่อยากเป็นคาวบอย โดยทั่วไปแล้วผู้คนมักชอบอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ ซึ่งมอนทานาไม่มี นอกจากนี้มอนทานายังมีฤดูหนาวที่ยากลำบาก และมีบ้านราคาแพงอีกด้วย และคนไม่ชอบความหนาวเย็น นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมฟลอริดาถึงมีผู้คนมากมาย โรดไอแลนด์มีประชากรมากกว่า หนึ่งล้านคนเล็กน้อย เป็นรัฐที่เล็กที่สุดเป็นอันดับ แปด ในสหรัฐ โรดไอแลนด์เป็นรัฐชายฝั่งทะเลขนาดเล็ก ถ้าคุณยืนอยู่บนเก้าอี้ คุณอาจจะเห็นทั่วทั้งรัฐ ล้อเล่นนะ จะไปเห็นได้ยังไง ถ้าดูจากอาณาเขต นี่ถือเป็นรัฐที่เล็กที่สุดในสหรัฐ แต่อัดแน่นไปด้วยผู้คน ในขณะเดียวกัน คนที่อยู่ในรัฐนี้ก็ค่อยๆย้ายออกไป ค่าครองชีพที่นั่นสูง พวกเขาจึงย้ายไปอยู่ในที่ที่ถูกกว่า สมมติว่าคุณมาจากแคนาดา ในกรณีนี้ถ้าคุณบังเอิญ teleport ไปที่รัฐเมน คุณจะไม่สังเกตเห็นด้วยซ้ำ เพราะทิวทัศน์มันเกือบจะเหมือนกัน รัฐเมนมีทะเลสาบที่สวยงาม ภูเขา ต้นสนหนาทึบ และกวางมูส ถ้าคุณเจอมันให้อยู่ห่างๆไว้ เมนเป็นรัฐที่สวยงามจริงๆ แต่มีประชากรแค่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นสองพัน คน เมนมีฤดูหนาวที่แย่มาก ดังนั้นเกือบทุกคนจึงอาศัยอยู่ใกล้ชายฝั่ง หรือทางใต้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อหนีจากพายุหิมะที่บ้าคลั่ง ซึ่งพบได้ทั่วไปที่นี่ ด้วยเหตุนี้พื้นที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของรัฐเมน จึงปกคลุมไปด้วยป่าไม้ นี่เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ไม่มีอุตสาหกรรมมากมายที่นี่ พอร์ตแลนด์เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดและสวยงามที่สุดในรัฐนี้ แต่มีประชากรแค่ประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่อาศัยอยู่ในเมือง คนที่อยู่ในรัฐนี้ส่วนใหญ่ชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งมาก